สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา รับแต้ม Guild War นะครับของรางวัลนะครับภายใน 1 อาทิตย์ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์กิลใดที่ลงเก็บแต้ม Guild War และได้แต้มและได้ตำแหน่งนะครับที่ 1-3 ทุกตำแหน่งแหละแต่ว่าที่ 1-3 เนี่ยมันจะได้แต้มที่ชัดเจนมากกว่านะครับ อย่างกิลผมเนี่ยได้กิลได้ที่2นะครับที่1นะครับหมูกรอบก็จะได้ 20 แต้ม แล้วก็มีโอกาสนะครับได้ชิงบ้านกับ All Star นะครับ ส่วนบ้าน A นี่ก็ที่ 1 ก็เป็นอะไรเนี่ยเดอะอะไรเนี่ยได้ชิงบ้านกับสมมุติเทพนะครับ ก็จะชิงกันในวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าคนที่ไม่ได้ก็ที่ 2 อย่างผมเนี่ยก็อย่างกิวผมเนี่ยก็ได้ 15 แต้มที่ 1 20 แต้มที่ 2 15 แต้มที่ 3 10 แต้มนะครับ แล้วก็ที่ 4 ลงไปก็คือคนที่เล่นสะสมแต้มแต่ว่าแต้มไม่ถึง ไม่พอที่จะสู้กันไม่พออย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะได้แค่ 2 แต้มนะครับ แล้วก็ได้ทุกคนนะครับในกิลนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่านี่นะครับโดยแต้มเนี่ยมันจะมาประมาณตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งกว่าๆนี่ผมเข้ามาดูนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาดูเนี่ยตี 1:15นะครับ มันมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตีหนึ่งของวันเสาร์นะครับ หลังจากจบการตัดแล้วในเที่ยงคืนใน ก่อนเช้าวันใหม่ของวันเสาร์ก็คือ เที่ยงคืนวันศุกร์เนี่ยก็จะตัดแต้มเรียบร้อยแล้วก็จะส่งของรางวัลทันทีภายในประมาณตีหนึ่งกว่าๆนิดๆนะครับ แล้วก็จะได้นะทุกคนในกิลด์ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ลงก็ได้ คนที่ลงก็ได้ คนที่ on ไม่ on ก็ได้หมดนะครับ ถ้ากิลลงนะครับ คราวนี้จะเอาแต้มกิลนี้นะครับมา เปิด นะครับ มันก็มีให้เลือกนี่นะครับ แต้มมา 15 แต้มแล้วนะครับ ก็คราวที่แล้วได้ที่ 3 ได้มา 10 แต้ม ผมเปิดเป็นกล่อง A เกราะนะครับ กล่อง A ได้เป็นเสื้อของวิมานะครับ เพราะว่ากล่อง A กล่อง B นะ เพราะว่า อ๋อ ผมจำผิด ผมนึกว่านี่ 10 15 อ๋อ ใช่นะ โอ้ นี่ 30 อันนี้ 10 อันนี้ 15 อ๋อ ผมนึกว่าอันนี้ 20 นะครับ ตอนที่อธิบายตอน ไปดูที่ชุดนะครับ อันนี้คนไม่นิยมเลยนะฮะ อาวุธเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนกล่องพวกนี้ก็ ถ้าแต้มมันเหลือน่ะ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ คือถ้ากล่องมันเปิดแล้วได้แล้ว แล้วก็ของราคาตกก็อาจจะเสี่ยงดวงกับพวกนี้นะครับ เพราะว่านี่เนี่ยสุ่มรับทหารขั้น 4 ก็คือสีม่วงนะครับ ใช้ 20 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็สุ่มตัวผสมทหาร EVO นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคืออะไร มันอาจจะเป็นพวกตัวหลักๆนะครับ หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยแลกนะครับ ไม่มีปัญญาไปถึงนะครับ อันนี้สุ่มได้ตัว S เลยครับ ต้องใช้ถึง โอ้360 แต้มนะครับ เพราะว่าแต้มนี้ได้จากกิววอลอย่างเดียวนะ แล้วก็สิ้นเดือนผมก็แน่ใจว่า3 เดือนมาได้แต้มด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้ฮะ อันนี้ผมไม่มั่นใจ นะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่คนเล่นมือนี่จะแพ้พวกโปรนะครับ ตอนนี้โปรมันกระจายบ้าบอคอแตก ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี อันนี้โพลิงคิงอะไรพวกนี้ไม่สำคัญนี่ห้ามไปเล่นเลยนะครับ เอาล่ะวันนี้ผมจะเปิดเป็น กล่อง B นะครับ เพราะว่ามี 15 แต้มพอดี ซื้อมา1กล่อง นะครับแต้มหมดแล้วเอาล่ะเดี๋ยวไปดูหน้าเว็บนะครับไปดู ข้อมูลด้านชุด ทั้ง4ชุดก่อนนะครับผมหาชุดให้ดูได้แค่4ชุดนะครับส่วน4อาชีพส่วนอาชีพของ ธนูผมไม่สามารถหาให้ดูได้ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน นี่นะครับคราวที่แล้วผมเปิดได้มาของ นะครับ10กล่อง A นะครับ ก็ถือว่าตรงตัวนะครับผมไม่รู้ว่าทุกครั้งที่มันเปิดมันจะ ได้ชุดเลยหรือเปล่านะครับผมคิดว่าน่าจะได้ชุดเลยนะครับ เพราะว่าแต้มเนี่ย1อาทิตย์ถึงจะได้เพราะฉะนั้นน่าจะได้ชุดเลย เอาละครับไปดูข้อมูลของชุดนะครับเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ เอาละครับผมตัดช็อตของข้อมูลด้าน option ของเสื้อต่างๆซึ่งผมหาได้แค่4อาชีพก็คือ นักดาบ เมธ นักดาบจอมเวท แล้วก็ Priest แล้วก็ โจร แล้วก็นักธนูนักธนูมีป่ะ นักธนูไม่มี มันมีแต่ผมหาไม่เจอ ผมเจอแค่โจร แค่4อาชีพนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวขอให้ดูใน ชุดแรกนะครับเดี๋ยวผมว่าจะกล่องนะฮะ กล่อง A นะครับกล่อง A ก็จะมีของ เป็นนักดาบเนี่ยก็จะมี option นะครับที่แตกต่างกัน ด้านค่า status โดยรวมนะหลักๆก็เหมือนกันทุกอันนะครับคือ damage ไม่ใช่สิคือ defense นะครับป้องกันกับป้องกันเวทเนี่ยเท่ากันทุกชุดนะครับสำหรับนักดาบ แต่ว่า option เนี่ยจะต่างกัน option ยืนๆแรกๆของอันที่กล่อง A นะครับก็คือ15 STR 14 วิทนะครับ กล่อง B 15 วิทนะครับแล้วก็27 Defense นะครับ กล่อง C นะครับ15 วิทแล้วก็14ป้องกัน magic นะครับป้องกันเวทนะครับก็แล้วแต่เรียกว่าจะสุ่มเอาอันไหนก็เรียกเอาจำไว้ว่ากล่อง A นี่คือ10แต้มกล่อง B นี่20แต้มกล่อง C นี่30แต้มนะครับถึงจะมาแลกได้นะครับ คราวนี้มาดูของจอมเวทนะครับจอมเวทก็จะมีทั้งหมด นะครับ3เซตเหมือนกันนะครับกล่อง A B C นะครับ ก็ เรื่องป้องกันนี่ไม่กล่าวถึงนะครับมากล่าวเรื่อง option นะครับ option ก็คือ int 15แล้วก็ป้องกัน15ในกล่อง A กล่อง B int 15แล้วก็เลือดนะครับ270นะครับแล้วก็กล่อง C นะครับ int 15แล้วก็ 7% ของ SP นะครับ มันก็คนที่ชอบเล่นสาย SP ก็อาจจะชอบนะครับแต่ว่าสายเลือดนี่ก็โอเคนะชุดเลือดนะครับได้ int 15ได้เลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนี่ก็โอเคอยู่นะครับ ก็แล้วแต่เลือกนะครับเอาต่อไปเป็น Cleric นะครับคืออาชีพ Priest นะครับ ใส่ได้ตอนเลเวล70ทุกตัวนะครับทุกตัว กล่อง A in 15 Defense นะครับ ป้องกันธรรมดา 23 กล่อง B นะครับ in 15 STR 12 ก็อันนี้เป็นพวกสายบู๊นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้คนนิยมหรือเปล่านะครับ แล้วก็กล่อง C อันนี้ผมว่าคนนิยมมากกว่านะกล่อง C กล่อง C กับกล่อง A เนี่ย แต่ถ้าถามถึงแต้มนี่ผมว่ากล่อง A น่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่ามันใช้แค่ 10 แต้มนะครับ โดยที่กล่อง C เนี่ยมัน in 15 แล้วก็วิ12 วิ12เนี่ยเพิ่มป้องกันมาไม่เท่าไหร่ นิดหน่อยมั้งป้องกันเพิ่มด้วยแต่ว่ามันเพิ่มเลือดด้วยนิดหน่อยนะนิดหน่อย ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าใช้แต้มเยอะนะครับใช้แต้มเยอะก็แล้วแต่ว่าจะเลือกนะครับ คราวนี้มาดูของอาชีพโจรนะครับ หรือ Assassin นักฆ่านะครับ โดยที่กล่อง A นะครับนักฆ่าเนี่ยมี AGI 17 นะครับ 17 AGI แล้วก็ 15 วิทนะครับ โดยกล่อง B นะครับ 16 STR แล้วก็เลือดนะครับ 398 นะ เกือบ 400 นะ หย่อนไป 2 นะครับ ก็โอเคนะเลือดนะ แล้วก็กล่อง C นะครับ 16 STR และ 7 ฟรีเฮ้ย 7 ฟรีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคนจะชอบหรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ มันเป็น 7 ฟรีเลย เพราะฉะนั้นก็ สำหรับสายฟรีอาจจะชอบนะครับ เพราะว่าโอกาสหลบก็มีนะฮะแต่ว่าต้องเยอะจริงๆนะ เท่าที่ผมรู้นะครับ แล้วก็ ถ้าถามว่ามันอะไรมันดีผมไม่รู้หรอก เพราะว่าผมไม่เคยเล่นนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสุ่มกล่องดูนะครับ เอาละครับ หลังจากไปดูข้อมูลของชุดหน้าเว็บแล้ว โดยคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วว่า อยากจะสุ่มอันไหนนะครับ หรือคนอยากจะทำขายก็ดูเอานะฮะ มาเปิดแล้ว คิว ของโจร <laughs> เลือด อันนี้ครับ เปิดเนี่ยน่าจะได้เป็นชุดเลยนะครับ ชุดเลย เพราะว่าอันนี้ของนินจาของเป็นอาชีพโจรนะครับเลือด 300 เกือบ392หย่อน2นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชุดที่ มีราคามั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจที่ผมขอดูราคาก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อมันมีคนมาเปิดเยอะๆมันก็ได้ของเยอะ พอได้ของเยอะราคามันก็ตกเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค เอาถูกมากเลยครับ ถูกมากนะครับ อ๋อ นี่ชุด A นะครับ ชุด B ชุด B ขายร่วม 21 ล้านนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันขายออกจริงหรือเปล่า อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อ1เพราะว่าชุด A กับชุด B ความต่างกันเหรอ วิ15เนี่ยมันเพิ่ม Defense ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันเพิ่มเลือดด้วยนะครับ AGI นะครับ มันเพิ่ม AGI บางคนไม่ต้องการ AGI นะครับ บางคนต้องการนี่นะครับ STR นะครับ กับเลือดนะครับ เพื่อจะเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็กล่อง C มันต้องใช้ 30 แต้มนะครับ คนที่จะไปเปิดสุ่มเนี่ยมันก็น้อย <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้แต้มเยอะนะ สะสม 2 นะครับ อันนี้ชุดที่ผมมีนะครับ ก็ถือว่าได้ราคาพอสมควร ขายกันแพงทีเดียวเชียวละ อันนี้ชุด A นะครับ ขายถูกมากเลยนะครับ ชุด A นะครับ มีคนขายอยู่ เดี๋ยวผมถามเพื่อนกิว ถ้าไม่มีใครเอาเดี๋ยวผมก็จะ ขายตลาดนะครับ อันนี้เป็นเกราะนะครับ เกราะ A ผมว่าของชุด A เนี่ยก็มีราคานะครับ ในด้านของถ้าได้เป็นช่วงของไนท์นะครับ เพราะว่าไนท์เนี่ยมันเป็นทั้ง STR แล้วก็วิทนะครับ มันเหมาะกับเขานะฮะ ไม่มีชุดของอโคมีนี่นะครับ อ๋อ ถูกนะ ถูกพอสมควรทีเดียว เดี๋ยวถามเพื่อนกิวสักครู่หน่อย ไม่มีเดี๋ยวจะวางขายแล้วก็พักผ่อนแล้ว วันนี้ก็ร่วม ตี 2นะครับ อ๋อ ลืมไป แป้นพิมพ์ผมไม่ได้เอามา <laughs> โอเค ช่างมัน โอเคนะครับ เพื่อนที่อยากจะได้นะครับ อยากจะได้แต้มนะครับ ก็ต้องลงมาล่ากันนะครับ ก็ต้องมีกิลหนึ่งกิล ถ้ากิลไหนที่มันใช้โปรก็นะสาบส่งมันไป แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่กิลไหนที่ไม่ได้ใช้โปรก็สู้กันนะครับ กิลผมนี่นะ ตอนนี้ไม่ใช้โปร ในอนาคตผมไม่รู้ เห็นเขาคุยกันว่า ไอคนที่มีโปรก็เข้ากิลมา ก็อยากจะใช้โปร อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ หรือผมอาจจะอยู่ด้วยก็แล้วแต่ เพราะผมก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเรื่องโปรนะ เพราะว่าคนอื่นมันใช้พอ ถ้าเขาไม่ใช้มันก็นะ คือเล่นเกมพวกนี้มาเยอะพอสมควรมันก็เลยแบบว่าปรงๆครับ ใครจะใช้ก็ใช้ไปกัน นะ แต่ผมไม่เกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ก็อย่างที่บอกนะครับ โปรนี่เคยใช้นะครับ เคยใช้ตอนอยู่เซิร์ฟนอกนะครับ เพราะว่าเข้าไปเซิร์ฟนอกเนี่ยระบบปาร์ตี้ไม่มีครับ ล่มไปเลยอ่ะ ไม่มีคนหาปาร์ตี้เลยอ่ะ คือล่มไปเลยอ่ะ มีคนนะครับ มีคน เล่นอ่ะ เวลสูงๆ แต่ไม่มีคนร้องขอปาร์ตี้ หาลากปาร์ตี้ หาเวลปาร์ตี้ หาเวลดันไม่มีครับ หาย เพราะฉะนั้นถ้าไม่โปรก็ไม่เล่นเล่นไม่ได้ ก็เลยขอเพื่อนให้โปรมาให้ ส่งโปรมาให้ก็สอน แล้วก็เล่นถ่ายคลิปไป ที่คลิปผมมีตัวนอกนะ่ะ ผมใช้โปรในการเก็บเวลนะครับ แต่ผมไม่ได้สอนวิธีการใช้โปรโดยเด็ดขาดในช่องผมไม่มีนะฮะ แล้วก็ตัวภาษาไทยนี้ผมก็จะไม่ใช้โปรโดยเด็ดขาด เพราะว่าก็คิดซะว่าเราไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เกมมันเจ๊งไง นะครับ เอาละครับ สั้นๆครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ